สวัสดีครับหมี luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Elden Ring นะครับหมีจะมา no damage นะครับบอสมันชื่อว่าอะไรนะ godrick ป่ะหรืออะไรสักอย่างเนี่ยลืมละ ไม่รู้ว่าหมีจะทำได้หรือเปล่านะครับยังไงก็ให้กำลังใจหมีด้วยครับ godrick จริงด้วย100กิ่ง ยังไงก็ให้กำลังใจหมีด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยครับหมีมีผลจะอัปเดตทุกวันนะครับผม เฮ้ยชิบหาย ฟันไม่โดนว่ะ มันทำอะไรบ้างวะเนี่ยหมีลืมแล้วอ่ะอุ้ย ยูฮู ตาบัตเฟิร์สทีม เฮียสตีน่าหมดว่ะโคตรซวยเลย สตาร์บัตเบิร์สทีมแบบเต็มรูปแบบเต็มหมด เรียบร้อยนะครับผมสำหรับบอส godrick นะครับ100กิ่งเนาะอุ้ยนี่ดาบซ้ายหมี buff หมดแล้วด้วยนะเนี่ย ขอพลัง เป็นไงครับสำหรับสายคาตาน่าน่าเล่นไหมครับยังไงอาจจะช่วยทำให้เพื่อนๆอยากรู้สึกอยากเล่นคาตาน่ามากขึ้นนะครับ ก็ อันนี้ที่หมีมาทำ no damage เนี่ยเป็นเพราะว่ามี FC ขอหมีเยอะนะครับอยากเห็นคนไทย no damage บ้างเนาะหมีก็เลยมาทำให้ดูเนาะ ว่าหมีจะลองทำได้หรือเปล่านะครับ ยังไงก็จบกันไปสำหรับบอส godrick นะครับราชา อสูร100กิ่ง เพราะเดี๋ยวเรามาเจอบอสตัวอื่นนะครับเดี๋ยวหมีคงจะไล่ทำ no damage boss NG ค่อยครบทุกตัวเลยครับยังไงก็ขอกำลังใจจากเพื่อนๆด้วยนะครับยังไงรบกวนฝากกดติดตามกด Subscribe มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ให้กำลังใจหมีกันได้นะครับยังไงขอกราบขอบคุณมากนะครับสวัสดีนะครับ